จังหวะโดนเต็มๆตรงนั้น
ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
เอ้าเพราะอะไรถึงไม่รู้สึก
เจ็บเฉยๆ
เด่นผาด่างแดงรถดีครับผม
เหนือ แต่ว่าแต่ว่ายังทนได้ใช่ไหมเพราะตอนนั้นเริ่มคุมแล้วใช่ไหมไปพลาดโดนสองนั้นเลือดกำลังไหลออก
ครับ
ครับผม
นะ
ครับ
ตอนนี้ก็เช็ดเลือดแล้ว แล้วเป็นไงบ้างเกมการชกวันนี้เราจะไปปิดเกมจังหวะไหนเนี่ยยกไหน
ประมาณยกสามครับ
ยกสามอ้าวปิดไม่ได้เหรอ
คิดไม่ได้ครับพี่เขาก็สู้พี่เขาก็พี่เขาก็สู้ครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร อ๋อสู้สู้พี่เขาสู้เหมือนกันนะแต่เรามาแข่งมากวันนี้เอ่อคุมเริ่มมั่นใจอะไรยังไงยกไหน
ก็ยก
ยกสามเลย
ยกสองครับผม
เริ่มชนะ เริ่มมั่นใจชนะ ยกสองเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าพี่เขามีอาการเจ็บครับ
โอ้
ใช่เขาก็บอกเขาหมดยกสองครับผม
เหรอหมดเอ้ยเฮ้ยเขาบอกหมดยกไหนนะเอ้าทำไมหมดทำไมหมดเร็วจังอะฮะ
หมดยกสองยกสาม
เขาบอกว่าท้องไม่ดีครับ
ท้องไม่ดีครับผมกินกินอะไรผิดแปลกไปครับผม
ฮะ เหรอ
อาจจะกินผลไม้ดองหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อ
น้องชายถามหน่อยลูกนั้น
เออ
โดนกระจับมาโดนอะไรครับผมที่ว่าคู่ชกกับลงงออยู่ครับ
อ่าอ่ามีไหม
อ่า
น่าจะ
จำได้ไหมจำได้ไหม
โดนกระจับหรือว่าโดนท้องอะไร
โดนแบบยกลงแบบยัดท้องไปพอดีแล้วมันรูดมาลงกระจับพอดีครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
เขาเราเราเออเอาถอดออกมาจะได้พูดถนัดหน่อยนึงนะถนัดยังไง
ครับ
ถนัดแล้วใช่ไหมชนะมากี่ครั้งแล้วน้อง
ครับผม เพิ่งแพ้สองครั้งแล้วก็มาชนะไฟต์นี้ครับ
เอ้าแจ้งเกิดเหรอ
ใช่ครับผม
ชนะแพ้ใครอ่ะ
แพ้ฉลามชนครับผมแล้วก็
โอ้ยโชคดีขนาดนี้ไม่น่าแพ้นะฉลามชนไหนอ่ะแพ้ที่ไหน
ครับ แพ้ที่ราชดำเนินชิงแชมป์วันนั้นครับ
ฉฉฉลามชนไอ้
แหมอาม่าเบียกกับโรยิมมาครับผม
สามารถเอาล้างตาได้ไหมเนี่ยล้างตาได้ไหม
ก็ไม่น่าจะได้น้ำหนักผมก็ไปเยอะกว่าเขาแล้วครับ
เพราะอะไร โอ้น้ำหนักเราปล่อยไปเยอะเลยนะ
ครับ
ถ้างั้นไปหาผู้ชกใหม่แล้วกันเอาอีกคนหนึ่งที่แพ้เหรอ
ครับ แพ้สิงห์อีสานครับวันนั้นลดเยอะด้วยครับ
อ้าว แล้วเราชกกันใหม่ได้ไหม
ได้ครับผม
อ้าวก็ได้อยู่นี่ใช่ไหมตีได้ไหมตีตีซื้อตีได้ไหมเออแล้วเป็นการแก้มือเท่าไหร่เท่าไหร่เบียดเท่าไหร่
ครับ ร้อยร้อยเอ่อร้อยร้อยสิบ
วันนั้นแพ้มาวันนั้นแพ้มาพิกัดเท่าไหร่
ร้อยหกครับ
ร้อยหกถ้าเกิดจะชกใหม่พิกัดเท่าไหร่
ขอร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดได้ครับ
โอ้
เขาเขาเท่าไหร่เขาเท่าไหร่เขาเท่าไหร่
เขาจะเอาไปสี่ห้าปอนด์เลยอะ
เขาร้อยเขาร้อยห้าร้อยหกครับ
ฮะ
เขาร้อยห้าร้อยหกครับ
เราเราเท่าไหร่
ร้อยเก้าร้อยสิบ
ผมร้อย ร้อยสิบครับร้อยสิบร้อยสิบเอ็ด
เฮ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวเราเอาใหม่เอาใหม่ถ้าเกิดจะชกกันอ่ะ เราพิกัดเท่าไหร่
ร้อยเก้าร้อยสิบ
ประมาณร้อยเก้าร้อยสิบได้ครับ
ร้อย
ร้อยสิบ
เขาร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าร้อยหกใช่ไหม
ไม่ใช่ มันมันไม่เบียดมันคนละเบียดเลยนะ
พิกัดที่พิกัดเขาที่เขาชกไง
อ๋อร้อยแปดก็ได้ครับ
ร้อยแปด
เออ
ก็ต่อให้ครับ
แล้วพิกัดลดได้ไหม
ร้อยครึ่งทาง
ครับ
เราลดได้ไหมหรือว่าเราเราร้อยเก้าร้อยสิบเขาร้อยแปด
ก็ร้อยเก้าสิบได้ครับ
เออนะเพื่อความเหมาะสมใช่ไหมเอาละครับผมอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
แล้วซ้อมที่ไหนเนี่ย
ซ้อมที่โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง
เอาไม่ได้ซ้อมที่พอดอกเบิร์นเหรอ
ไม่ครับ ขึ้นมาเรียนอยู่นี่ครับ
โอ้เรียนนี่เรียนชั้นไหนแล้วนี่
ชั้นม .4 ครับ
มสี่แล้วโอ้อายุเท่าไหร่ละ
ครับ อายุ 16 ปีครับ
โอ้โหอนาคตไกลแน่นอนเลยนะเดี๋ยวคนนี้จับตาดูเลยนะเด่นผาด่างนะเด่นผาด่างค่ายอะไรนะ
ค่ายแดงรถดีหรือพ่อลำพูนครับ
อ้าวแล้วแล้ววันนี้ขึ้นล็อกไปรับฉีดเท่าไหร่
หกประมาณหกหมื่นบาทครับ
โอ้ โอเคนะ แต่งงานได้ไหมเนี่ยหกหมื่นยังนะ <laughs> เอาเอาเอาบอกแฟนมวยติดตามหน่อยน้องอ่ะบอกได้เลย
ก็ช่วยฝากผลักดันแรงเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมไปตลอดด้วยครับผม
อ่า อ่า
ขอบคุณครับผม
เอาละครับติดตามเลยนะครับผม เด่นผาด่าง